เทวดาเล่นดินเป็นคำต่อท้ายเมื่อเรียกนามคณาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเรียบง่ายหลวงปู่สวงคำว่าเทวดาเล่นดินน่าจะมาจากการที่ท่านนำดินเหนียวมาปั้นเป็นพระเครื่องมอบแด่ญาติโยมส่วนเทวดาเดินดินน่าจะมาจากท่านเป็นผู้ธุดงค์เดินเท้าไม่มีรถยนต์ประจำตำแหน่งไปไหนมาไหนด้วยการเดินเท้าจนญาติโยมชินตา หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเป็นพระสงฆ์ชั่วชาติกัมพูชาท่านเดินทางมาอยู่ในประเทศไทย เพื่อปฏิบัติธรรมจนพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่สวงเดินทางมาโปรดญาติโยมคือจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์แนวทางการสอนธรรมของหลวงปู่สวงเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครโดยเป็นแนวปริศนาธรรมที่เรียบง่ายและเข้าใจด้วยตนเอง ประสบการณ์ของพระอาจารย์สร้อยวัดเลียบราชบำรุงเขตบางซื่อ ซึ่งถือเป็นท่านหนึ่ง ที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดและสัมผัสปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ว่าในปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้วเรื่องหนึ่งที่ยังจำได้เล่าว่าศิษย์ผู้ติดตามหลวงพ่อสร้อยท่านหนึ่งเป็นโรคหอบหืดเมื่ออาการกำเริบ จะทรมานมากครั้งหนึ่งขณะที่ติดตามหลวงปู่สวงหลวงปู่ท่านปัสสาวะเป็นยาให้ดื่มท่านนี้มีศรัทธาเชื่อมั่น จึงดื่มน้ำปัสสาวะของหลวงปู่สวงนั่นแหละไม่น่าเชื่อเพราะตั้งแต่ดื่มน้ำปัสสาวะของหลวงปู่เข้าแล้วอาการของโรคหอบหืดก็ไม่เคยกำเริบขึ้นอีกเลย เรื่องราวของหลวงปู่สวงนั้นเหมือนกับเรื่องราวของผู้วิเศษ ในอดีตหลายๆท่านมารวมกันความยืนยาวของอายุหลวงปู่สวงเหมือนเรื่องของเซียนเจียงกัวเล่าผู้มีอายุหลายยุคหลายสมัย ในโป๊ยเซียนไม่มีผิดยาวิเศษของหลวงปู่สวงนั้นท่านมักเอาขี้เล็บขี้ตาของท่านทำน้ำมนต์ก็เหมือนกับอรหันต์จี้กงที่ปั้นขี้ไคลเป็นยาหลวงปู่สวงได้อะไรเผาทิ้งมักก่อกองไฟเสมอๆหลวงปู่จะเผาทุกอย่างที่มีคนนำมาถวาย หลวงปู่สวงท่านมีวัดปฏิบัติแบบไม่ยึดติดกับสิ่งใดทั้งสิ้น การนุ่งห่ม ผ้าก็นุ่งแบบขอไปที่บางครั้งนุ่งขาวบางนุ่งผ้าลายบางครั้งนุ่งห่มเรียบร้อยแล้วแต่ท่านอยากฉันตอนไหนก็ฉันไม่มีเวลาอยากไปไหนก็ไปไม่สนใจใครเรื่องราวของท่านแม้เรียบง่ายที่สุดแต่ก็อัศจรรย์ที่สุดแม้กระทั่งเมื่อท่านละสังขารเข้าสู่นิพพานปาฏิหาริย์แห่งท่านก็ยังเล่าขานและปรากฏเป็นอัศจรรย์อย่างยิ่งท่านเป็นพระที่ไม่มีวัดอยู่แต่กลับอยู่ได้ทั่วทั้งจักรวาลซึ่งประโยคเด็ดนี้มาจากที่ครั้งหนึ่ง เคยมีคนถามท่านว่าหลวงปู่อยู่วัดไหน หลวงปู่สวงตอบไปว่าไม่มีวัดอยู่แต่เดินท่องทั่วทั้งจักรวาลซึ่งหมายความว่าท่านไม่ติดในถิ่น ที่อยู่มีอิสระเหนือทุกสิ่งไม่ยึดไม่ติดไม่สนใจใครแต่ในขณะเดียวกันกลับมีผู้ติดตามท่านมากมายปรารถนาอยากเป็นศิษย์อยากเห็นอยากพบอยากกราบไหว้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ก็เป็นไปด้วยอำนาจธรรมเหนือโลกเมื่อไม่ยึดติดสิ่งใดไม่ปรารถนาสิ่งใดทุกๆสิ่งกลับเป็นของเราโดยปริยาย เป็นนับเป็นพระคณาจารย์เกจิอีกหนึ่งท่านที่น่าเคารพและกราบได้อย่างสนิทใจหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน